เอาไปเปิดมาเร็วขึ้นมาลูก
ของผมเอา สองกล่องนะครับ กล่องละ10 ชิ้นเนี่ย เอารวมๆกันไปก็ได้ครับ
ชิ้นสองกล่องนะคะ
อันนี้นะครับราคา ก็หลายราคานะ10 ชิ้น40 บาท พอดีเขาปิด พยางกันโควิด ขายดีมาก
รวม10ลูกสองกล่อง
อ๋อครับผมสองกล่องนะครับ
แยกซอสหรือราดเลยคะ
ขอราดไปเลย อันนี้นะครับ มีไส้แฮมไก่ไส้กรอกปูอัด พอดีติดพยาง เสียงมาทำไมก็ไม่รู้ ทำให้ภาพมันติดมันตก มันมีไส้อะไรบ้างครับ
มันมีไส้ปลาหมึกแซลมอน ไส้กรอกปูอัดแฮมไก่
ไส้ปลาหมึกแซลมอน
ยำสาหร่ายทูน่านะคะ
อ๋อ
มีทั้งหมด7อย่างนะ
มี
มีทั้งหมด7ไส้
ทั้งหมด7ไส้นะครับ
ใช่ค่ะ
คือส่วนมากลูกค้าก็จะสั่งรวมไปเลยใช่ไหม
รวมแล้วก็เน้นๆส่วนใหญ่เน้นๆปลาหมึกอะที่ขายดีที่สุดนะคะ
อ๋อปลาหมึกนะ ปลาหมึกขายดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมดูนิดนึงอันนี้ราดไปแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้ราดแล้วค่ะ
ขอดูนิดนึง อันนี้ราดไปแล้วนะ
อ่า
ใส่สาหร่ายด้วยนะน่ากิน
แต่ถ้ายังไม่ทานก็แยกซอสไปได้
ขายดีจนทำแทบไม่ทันนะครับ
เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์
อ๋อ <laughs> อันนี้อันที่หยอดนี้ก็มันเป็นอะไรครับบอกได้ไหม
<laughs> อันนี้เป็นแป้งนะคะ
อ๋อนึกว่าเป็นไข่
อ๋อเป็นแป้งก็มีส่วนผสมของมันมีไข่มีนมมีอะไรเงี้ยหลายๆอย่างอยู่ในแป้งเนี้ย
อ๋อครับผม คือเป็นขนมทานเล่นที่อร่อยนะครับ
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบแป้งอย่างเดียวมันก็มีประโยชน์มากๆเลยอ่ะ
ครับผม ก็มีไข่มีแป้งนะครับ
ใช่ค่ะ
จะเป็นลม
ทำได้ดีกว่าซื้อขนมกรอบๆให้เด็กๆกินอีก
อ๋อ
อย่างนี้ดีกว่านะคะ
ใช่
เนี่ยเราซื้อขนมกรอบๆให้เด็กๆทานนะอย่างนี้จะมีประโยชน์มากกว่า
เด็กๆเออ อันนี้เด็กๆชอบอ่ะ
ใช่ใช่
ใช้เวลาทอดนานไหมครับหมายถึง
ประมาณ10 นาทีต่อลูกนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้าที่เนี่ยเน้นแบบกรอบๆเหลืองๆกรอบๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมอันนี้ก็
มันก็เลยจะใช้เวลานานนิดนึง
อ๋อคือต้องทอดให้มันกลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องให้มันกลมเนาะ
ต้องรอในเตาสักครู่นะตอนนี้
ครับอันนี้ก็เป็น
ใช้ตามป้ายเดี๋ยวต้องรอในเตาสักครู่อะครับ
บ้านใหม่ TAKO-YAKI นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมนะครับผม โอเคครับวันนี้พอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ